ครับก็ ชุดนี้เป็น ประตูบานซ้อนนะครับผมก็เป็นประตูบานเลื่อนซ้อนสำหรับบ้านที่พื้นที่ จำกัดนะครับหลังนี้ก็เป็นประตูที่ประตูสวิงนะครับ ประตูทางเข้าค่อนข้างที่จะเล็ก นะครับก็ทำเป็นบานซ้อน ซ้อนก็เป็นแบบนี้นะครับไปกองอยู่ฝั่งขวานะครับ นี่นะครับก็มุ้งลวดก็จะมีอยู่ทุกบานนะครับผม มุ้งลวดก็จะมีอยู่ทุกบาน นะครับ มุ้งลวดก็จะมีอยู่เต็มทุกบานนะครับบานจะไปซ้อนก็ข้อดีของบานซ้อนก็สามารถ ประหยัดพื้นที่นะครับเก็บง่ายแล้วก็เปิดกว้างนะครับเห็นไหมครับจะเห็นได้ว่าตัวนี้จะเปิดกว้างนะครับได้สองในสามของ พื้นที่ทางเข้าประตูเลยนะครับผมก็ ตอบโจทย์สำหรับ บ้านที่ พื้นที่น้อยๆนะครับช่างเจียมจัดให้ได้นะครับผมโอเคครับ